ทำไมคนโบราณถึงกลัวแมวดำเวลาพูดถึง แมวดำ คนมักจะคิดว่าเป็นลางร้ายแต่รู้ไหมว่าในบางวัฒนธรรมแมวดำกลับถือเป็นสัตว์นำโชคจุดเริ่มต้นของความเชื่อว่าแมวดำเป็นลางร้ายย้อนกลับไปที่ยุโรปยุคกลางคนเชื่อว่าแม่มด สามารถแปลงร่างเป็นแมวดำหรือใช้แมวดำเป็นสัตว์รับใช้ในการทำพิธีลึกลับดังนั้น หากก็มีแมวดำเดินตัดหน้าคุณตอนกลางคืน คนสมัยนั้นจะเชื่อว่า คุณอาจโดนคำสาปหรือโชคร้ายกำลังมาแต่ในอีกฟากหนึ่งของโลก เช่นญี่ปุ่น และสกอตแลนด์กลับเชื่อว่าแมวดำคือสัตว์นำโชคในญี่ปุ่น ถ้าใครเจอแมวดำแวะมาหน้าบ้านเชื่อกันว่าจะมีโชคลาภเรื่องการเงิน หรือความรักแม้แต่ในอียิปต์โบราณแมวทุกตัวรวมถึงแมวดำก็ถือเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์และการทำร้ายแมวถือเป็นอาชญากรรมแล้วทำไมในไทย จึงกลัวแมวดำ เพราะไทยรับวัฒนธรรมผสมจากทั้งฝรั่ง และความเชื่อโบราณคนไทยมักเชื่อเรื่องภูตผีปีศาจและในบางพื้นที่ก็มีความเชื่อว่าแมวดำเห็นผีหรือเป็นสื่อกลาง ระหว่างโลกคนกับโลกวิญญาณสุดท้ายแล้ว แมวดำไม่ใช่สัตว์ที่น่ากลัวแต่คือหนึ่งในเหยื่อของความเชื่อที่ถูกส่งต่อกันมา โดยไม่มีใครถามว่าจริงไหม หรือแค่เคยเล่าต่อๆกันมา